ลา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 มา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 ออกมาเต้นลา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 มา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 ออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญรวมใจสนุกกันทุกทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญรวมใจสนุกกัน
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะพี่ น้องฝึกงานวันแรกขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ <laughs> ได้แล้วชุดแรกลงแป๊บเดียวเนาะ วันแรกเนาะ หนูได้เท่าไหร่
ได้15ชุด
15ชุดหนูขายยังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะลูกรู้เปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกไหมคะ มานะคะ วันละ300เนาะทำงานแป๊บเดียวนะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ <laughs> พี่มอน วันที่2แล้วนะ สู้ๆนะคะ กับสองพี่น้องนะเนี่ยช่วยกันขายนม ไปลูก ไปแล้ว
มาหลงไหลดนตรี ดีกว่าไปหลงทุกข์อบายมุขมันก็ไม่มี ได้ยืดเส้นยืด
สนุกเนาะ
เต้นด้วยเต้นยังไงเต้นยังไง
เต้นยังไงลูก
ขาย ขายไปเต้นไป
<laughs>
ไปแดงเอาไปแดง อย่าเพิ่งใจเย็นๆเราเพิ่งจอด2 คันเอง
อันนี้ลูก คนขายครึ่งชั่วโมงได้กี่ชุดคะ
10ชุดค่ะ
พรุ่งเดี๋ยววันพฤหัสมาใหม่เนาะวันพฤหัสมาใหม่นะคะค่ะ เดี๋ยวนี้ขายได้วันละกี่ชุดครับ
50
50นะ50 60นะบางวันนะ ครับ
ได้50 บาท
ครับ อันนี้พี่เต่า มือหนึ่งตอนนี้ครับ <laughs> มือหนึ่งไฟแดงฮะ
ขอนับตังค์ก่อน
ไม่รู้นะขอนับก่อน
ขอนับตังค์ก่อนนะ ไม่ต่ำกว่า15เนาะ สาม
ยังเดินต่อนะครับเนี่ยได้หลาย ชุดมากแล้ว10กว่าชุดเลยนะพี่เนาะ15 16 ชุดได้แล้วมั้งเนาะ
5 10 11
ชั่วโมงกว่าๆครับ
2 3 14 15 และ 16
14 15 16ชุดเลยนะชั่วโมงกว่า
16
โอเคครับ เดี๋ยวลุยต่อ เอาให้ครบ30นะวันเนี้ย <laughs>